สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับวันนี้ผมมีกรณีศึกษานะครับเป็นรถ Honda Wave 125S นะครับ รถคันนี้เจ้าของซื้อรถมาเป็นรถมือสองนะครับผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ แล้วล่าสุดก็คือเจ้าของเนี่ยขับรถจนน้ำมันเครื่องแห้ง นะเครื่องมันก็ดับไปแล้วก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องมาเติมใส่ใหม่สตาร์ทมันก็ยังไม่ติด นะก็เอารถมาให้ตรวจสอบที่โรงเรียนนะครับพอรื้อออกมาตรวจสอบสิ่งที่เจอก็คือลูกสูบกับกระบอกสูบเนี่ยเป็นรอย นะครับ แล้วมารื้อดูต่อไปนะครับสิ่งหนึ่งที่เจอก็คือนะครับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับตรงนี้จะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงด้านขวา นะครับ เป็นรอยนะครับอันนี้อาจเพื่อนสมาชิกอาจจะเห็นไม่ชัดเป็นรอยเยอะมากเลยนะครับ นะทำไมมันถึงเป็นรอยนะครับก็คือมันเกิดจากรูน้ำมันเนี่ยนะครับ รูน้ำมันตัวเนี้ยนะครับ1จุดแล้วก็รูน้ำมันตรงเนี้ยนะครับ2จุด ที่จะต้องเอาน้ำมันเนี่ยนะครับขึ้นไปเลี้ยงตรงตัว JD คลัตช์ หรือถ้วยไอติมที่ช่างแต่ละคนเรียกเนี่ยนะครับมันอุดตัน นะครับ สาเหตุที่มันอุดตันนะครับก็คือเกิดจากรถคันนี้นะครับเจ้าของเนี่ยใช้จนกระทั่ง คลัตช์แรงเหวี่ยง3ก้อนเนี่ยสึกจนผ้าคลัตช์หมดนะครับอันนี้ไม่มีผ้าคลัตช์เหลือแล้วนะครับที่เห็นนี่คือมีแต่ก้อนเหล็กอย่างเดียว นะครับแล้วก็ตัวชามคลัตช์เนี่ยนะครับสึกจนเป็นร่องลึกมากเลยนะครับ นี่คือคราบยางเหนียวๆที่ปล่อยจากน้ำมันเครื่องแห้งน้ำมันเครื่องสกปรก นะครับ เพราะนั้นมันก็จะเกิดเป็นเศษผงโลหะสกปรกต่างๆแล้วประกอบกับ Honda เนี่ยนะครับใช้การกรองน้ำมันเครื่องก่อนที่จะเข้าเพลาเข้าเหวี่ยงเนี่ยเป็นกรองแบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ เพราะนั้นมันไม่สามารถกรองสิ่งสกปรกต่างๆได้หมด พวกเศษผงโลหะนะครับมันก็เลย วิ่งเข้าไปนะครับวิ่งเข้าไป ทีนี้เกิดมันวิ่งเข้าไปนะครับแล้วมันเข้าไปหล่อเลี้ยงตรงปลายก้านสูบด้านใหญ่ได้ นะครับปัญหาหนึ่งที่จะตามมานะครับก็คือตัว สลักข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับเนี่ยด้านใหญ่เนี่ยนะครับเนี่ยก็จะสึก อันนี้ก็ทำให้ก้านมันติดได้เหมือนกันนะครับหมุนไม่ได้ นะครับ แต่ในกรณีของรถคันนี้นะครับที่เราเจอก็คือตรงเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นรอย นะฮะแล้วก็ส่งผลให้ตัว บูชที่มันอยู่ในตัวถ้วยไอติมเนี่ยนะครับเป็นรอยด้วย เพราะฉะนั้นหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับรถคันนี้ก็จะต้องมีปัญหาเรื่องเสียง นะครับที่เกิดจากเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ กับตัว JD คัตตรงเนี้ยในบูชเนี่ยนะครับมันเป็นรอย นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาจะประกอบนะครับหลังจากล้างแล้วตรวจสอบนะครับก็ลองหาเหล็กแหลมเล็กๆนะครับมาแหย่เช็ครูต่างๆพวกนี้ด้วย นะครับส่วนรูนี้คือตันอยู่แล้วนะครับรูนี้ เพราะว่ารูนี้จะเป็นรูใส่ นะครับ รูใส่ สลักนี่นะครับสลักตัวเนี้ยนะครับหรือหมุด นะตัวนี้จะเป็นเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะรูนี้จะตัน นะส่วนรูนี้ นี่นะครับอาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะมันเย็นแล้วนะครับรูนี้นะครับกับรูนี้นะครับต้องไม่ตัน นะผมให้นักศึกษาเขาเอาเหล็กเนี่ยนะครับเป็นสปริงจากขาดัมเบรกเนี่ยนะครับ นะสต็อปเบรกหลังเนี่ยมาแยงนะออกมานี่เป็นพวกเศษ โลหะแข็งๆปนเหนียวๆนะครับอุดตันเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจสอบให้ดีนะครับประกอบเสร็จแล้วส่งงานไปไม่นานนะครับก็จะมีปัญหาตรงนี้ นะ ก็ ฝากไว้นะครับเป็นกรณีศึกษานะครับนะจะได้แก้ปัญหาได้ถูกต้องแล้วก็จะได้ อธิบายปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกค้าได้ถูกต้อง นะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ